สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ยายพินจะพามาดูอาชีพใหม่ยายพินนะจ๊ะ นี่จ้ะ เมื่อวันก่อนยายพินซื้อโชคเก้าชั้นต้นใหญ่ๆมาเนาะที่บอกว่ามีฝักแล้วใช่ไหม นั่นแหละ อันนี้กวักเขาเริ่มเม็ดเขาเริ่มสุกแล้วนะโชคเก้าชั้นท้องเก้าเดือนจ้ะท้องเหมือนคนนะอย่างที่ยายพินทำคลิปนะนี่ อันนี้เม็ดเขาเริ่มสุกแล้วจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เห็นไหม เดี๋ยววันนี้ยายพินจะไปซื้อเข่งมาใส่แล้วเนี่ย นี่คือเม็ดสุกนะเม็ดสุกเขาจะดีดตัวออกมาอย่างนี้เลยเนี่ย เก็บเนี่ย เม็ดเขาจะแก่ไม่พร้อมกันนะ นี่นี่ก็น่าจะได้หกเม็ดไอ้เม็ดหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งเม็ดต้มอ่ะหนึ่ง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  นี่หนึ่งอันเนี้ยมันจะได้สองเม็ดจ้ะ อันนี้มีกี่เม็ดอุ้ย สองเม็ด หนึ่งตุ้มเท่ากับสองเม็ดจ้ะ สองเม็ด หกเม็ดละ ห้าเม็ด ได้ห้าเม็ด ทีนี้ยายพินจะคุยคุยเรื่องอะไรล่ะยายพินแกมีเรื่องคุยทุกวันแหละพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าเบื่อกันนะจ๊ะ วันนั้นยายพินซื้ออันนี้โชคเก้าชั้นมาเนาะก็ใช้เงินเยอะอยู่จ้ะสองต้น บางคนอาจจะมองว่าไม่มีลายนะลายเยอะนะลายเยอะนะจ๊ะเนี่ยเห็นลายไหมอันนี้ใบเขาอ่อนเลยมองไม่เห็นลายเนาะอันนี้ยอดเขายกยอดไว้จ้ะ เขามีลายเยอะนะจ๊ะ เพื่อนๆดูนะลายเยอะนะเพื่อนๆอาจจะมองว่าไม่มีลายไม่จริงนะจ๊ะ ขอบอกก่อน แล้วอันนี้ ลายยันก้านเลยก้านก็ยังลายเลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้ โชคเก้าชั้นเนี่ยถ้ายกยอดแล้วเนี่ยเขาจะแตกยอดใหม่โชคเก้าชั้นอย่างนี้ยกยอดมาแล้วอย่างนั้นยังไม่ได้ยกยอดนะต้นข้างในอะ ตอนแรกเขาไม่ค่อยมีสีเนาะพอยายพินฟันกิ่งเชอรี่ต้นนี้ออกโล่งๆแล้วสีก็เริ่มมาเนาะ เนี่ยต้นนึงอะให้ดอกเยอะมากให้กวักดูเม็ดเนี่ย ให้อย่างนี้คือติดแล้วนะเนี่ย แต่ก็ยังไม่รู้วิธีผสมเกสรที่แน่นอนนะเพราะของยายพินมีอยู่มันมันไม่รู้ติดหรือไม่ติดอะจ้ะเดี๋ยวนี้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวหาย วันนั้นซื้อมาสองต้นใหญ่ๆเลยอันนี้ลายหินอ่อนนะ อันนี้เขาคงขาดสารอาหารนะ ต้นไม้เนี่ยถ้าเขาขาดสารอาหารสีเขาจะไม่ค่อยแจ่มนะนี่เขาเป็นลายหินอ่อนนะทั้งใบเลยนะ เพื่อนๆดูให้ดีนะ อ่ะวางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาเก็บคืนนะเดี๋ยวมาล้าง อันนี้เกสรบานแล้วติดแล้วแล้วเขาออกใหม่จังเลยจ้ะดอกนะ ดอกยาวมาก ดูกวัก ดูเม็ดเนี่ยเห็นไหม เก้าเดือนเต็มจ้ะ เพราะถ้าจะคุยคุยกันถึงเรื่องโชคเก้าชั้นเนาะ วันนั้น ยายพินซื้อมามันก็เป็นเงินหลายพันหลายพันนะเป็นหมื่นแหละเนาะแล้วตอนนี้ ก็พอดีประกาศขายก็มีคนติดต่อมาอยู่ ติดต่อมาดูพอยายพินทำทำคลิปไปเนี่ย ทำคลิปขายเม็ดโชคเก้าชั้นเม็ดละห้าบาทนะ เม็ดละห้าบาท ก็ขายได้นะแต่ มันมันสุกไม่ทันไงลูก แฟนคลับก็ยังรออยู่เนาะนี่พอดีมีคนติดต่อมาซื้อตาแดงก็ถามยายพินว่า พินไม่ได้ไม่ได้ถามเราคุยกันน่ะพินแกก็ ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอะไรมากมายแกจะขายทำไมก็ถามว่าตาแดงระหว่างขายโชคเก้าชั้นเอาตังมาใช้กับเก็บไว้เก็บโชคเก้าชั้นไว้แล้วก็เก็บเม็ดขายไปเรื่อยๆอ่ะ แกว่าอันไหนดีกว่ากัน ตาแดงแกก็เลยบอกว่าพินแกก็ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอะไรมากมายก็เป็นแค่หนี้ที่ซื้อต้นไม้มาอย่างเงี้ยซื้อต้นไม้มา มาอย่างเงี้ยซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยก็เหมือนลงทุนร้านก๋วยเตี๋ยวลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายถ้าแกไม่นั่นแกก็เก็บต้นไว้ขายก็ได้ เดี๋ยวพินก็ลองคิดดูก่อนเนาะ เนี่ยไอ้นี้ อันนี้ต้นเก่าของยายพินที่มีอยู่นะเนี่ย ตอนแรกเขาอยู่ในร่มทึบมากเลยเขาไม่มีลายนะเพราะว่าย้ายที่ออกมาแล้วก็ขุดต้นนี้กระดาษต้นฝางนี้ทิ้งเนี่ยดูเนี่ย ลายเขาก็เริ่มมาจ้ะถ้าได้แสงที่ ที่ที่มีแบบมีแสงสว่างสว่างหน่อยอะ โชคเก้าชั้นเนี่ยมันก็น่าจะสีสวยจ้ะ แต่ถ้าเกิดอยู่ในร่มทึบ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 อาจจะทำให้สีซีดจ้ะสีซีดสีไม่สวยเนี่ย จากที่ลักษณะนะและอีเนี้ยเนี่ยกวักเนี้ยสามเดือนแล้วนะที่ยายพินนั่นได้ทำมาเนี่ย เขายังไม่โตแหละแต่ยายพินคิดว่าน่าจะติดสามเดือนแล้วถ้าไม่ติดก็น่าจะเหี่ยวเนาะ แล้วตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งบอกว่าจะเอา ลูดเกสรสีชมพูมาให้ยายพิน หรือไม่งั้นก็ยกของยายพินไปไว้บ้านเขาก็ได้เขาจะผสมให้ยังไม่ได้ยกไปเลยมันใหญ่เข่งมันใหญ่ ถามว่านานไหมเพื่อมันจะออกดอกเนี่ยโชคเก้าชั้นนะมาคุยกันถึงเรื่องโชคเก้าชั้นเนาะ นานจ้ะ เนี่ย ปีหนึ่งไม่ออกดอกแน่นอนนะยายพินว่านะ โอ้กระดาษด่างก็ขึ้นโคนต้นเลยเนี่ย ไม่ได้รื้อไข่เขาหน่อขึ้นเลย หน่อลึกไหมเนี่ย น่าจะอยู่ลึกนะต้องขุดหน่อออกให้แม่เขาเลี้ยงเขาจะไม่ค่อยโตจ้ะ เขากินอาหารไม่ทันแม่ เนี่ย ธรรมดาโชคเก้าชั้นยายพินอยู่ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะเพื่อนๆจำกันได้เนาะเอาไว้ในป่าเนี้ยพอยายพินเอาต้นใหญ่ออกนะต้นนี้พอโล่งนะปุ๊บนี่ลายหินอ่อนมาชัดเลยเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ หาหินอ่อนมันมีหลายแบบหลายทรงจ้ะ ใบสั้นใบยาวยายพินยังไม่คุ้นชื่อว่าอะไรดี และอีนี้ธรรมดา ยังมีดอกแล้วนะ มีเกสรแล้วเขาบอกแค่มีเกสรนะแค่ ทำอย่างเงี้ยเขาก็ติดแล้วจ้ะ รูดขึ้นรูดลงก็ติดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาดอกเขาดอกเดียวอ่ะมันก็จะมีสีเดียวจ้ะถ้าเราอยากได้สีสวยๆให้เราไอ้นี่ ผสมกับต้นอื่นจ้ะเอารูดต้นนี้แล้วก็ไปรูดต้นนู้นแล้วก็ไปรูดต้นนั้นจ้ะ ยายพินก็ยังคิดว่าจะเคาะเกสรเก็บอยู่ยังไม่ได้เก็บสักทีหนึ่ง เคาะก็เกสรเก็บเหมือนไอ้เนี่ยเหมือน เหมือนบอนสีอะเคาะเกสรเก็บไว้ได้จ้ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเพื่อนๆก็เสาะหาความรู้ไปเรื่อยๆจ้ะยายพินก็ถามไปเรื่อยๆแล้วดู ไม่มีสักช็อตหนึ่งที่จะห่างเจ้าของนะไม่มีเลย เฝ้าจริงๆ เฝ้าหัวลูกกว่าผัวอีกลูกผัวยังไม่เฝ้าขนาดนี้ทองหยอดเอ้ย จิ้งเหลนเยอะมากเลย พาดูบอนสีไอเนี้ยที่ ที่มันไม่ได้อยู่ในตู้อะ แล้วใครว่าไอ้นี่อะไรนะ หนุมานจองถนนไม่สวยเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ บอนเก่าๆเนี่ยไม่ ไอ้นี้ อันนี้ยายพินได้มาในนามชาละวันจ้ะ ไม่ใช่พญาพันวังนะอันนี้ได้ได้มาในนาม ชาละวันนะแต่ยายพินก็ไม่ได้แบ่งขายนะ เพราะว่ารอหน่อไม่ได้ผ่าหัวจ้ะ รอหน่ออย่างเดียวเลยบอนเก่าๆที่ยายพินมีต้นเดียวจะไม่ค่อยได้ผ่าหัวจ้ะจะเก็บไว้จ้ะ ไม่ได้เก็บไว้ให้ตายไปกับใจนะจ๊ะเก็บไว้เพราะว่ากลัวว่าผ่าแล้วเขาเสียแบบเขาเน่าเขาอะไรแล้วยายพินจะไม่มีพันธุ์ต่อจ้ะ ก็เลยจะรอแล้วทีนี้ หนุมานจองถนนไหม บอนชุดเนี้ยบอนตับรามเกียรติ์เนี่ยไม่ต้องอยู่ในตู้จ้ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหมเนี่ย ความสวยเนี่ย เพลิดเพลินมาก แฟนคลับก็ให้ยายพินทำคลิป ให้ให้อยู่ให้ให้ดูทุกวันทุกวัน ในสวนเนี่ย และอีนี้นี่จ้ะ ที่ให้ดูเมื่อวานเนี้ยหัวเพชรเจ็ดสีที่เน่าอ่ะ อ้าวอีนี้มันริมฝั่งโขงยายพินนะเนี่ย หาตั้งนานว่าหายไปไหนไม่อยู่นี่เอง เอ๊ะตัวพึ่งเดินไปโดนดีไม่ดีเดี๋ยวมาต่อยแกอีกเดินไม่ระวังตัว เนี่ยพวกโอกินะว่าอะไรอีกถ้าแสงไม่ได้นะสีแสงไม่ได้อ่ะเขาจะซีดจ้ะเขาจะไม่ค่อยเขียว เมื่อวานนี้ไอ้นี่เน่าออกไป <laughs> หัวเพชรเจ็ดสีออกไปแต่เอาอันนี้โอกิมาใส่แทน ดินน่ะถ้ามันล่มจัดแสงมันทึบนะสแลนน่ะหนาหกสิบแล้วตอนนี้ตอนนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะทำบอนสีแล้วแสงมันไม่ได้ไงมันแรงเกินน่ะใบมันไหม้ก็เลยเอาสแลนมาทับอีกชั้นหนึ่งก็อีกชั้นหนึ่งก็เท่ากับหนาร้อยยี่สิบไง แสงมันลงไม่ได้อะต้นไม้ยายพินเสียหมดเลยนะ เพชรเจ็ดสีเน่าไปต้นหนึ่งแล้วก็ประกายดาวอีกต้นหนึ่งล่มจัดว่าจะมาตัดสแลนออกยังไม่ได้ตัด ตัดแล้วออกสักชั้นหนึ่งอะถ้าบอนสีก็ได้อยู่จ้ะ แต่ถ้าเป็นพวกกระดาษด่างพวกไอเนี่ยไม่ได้เลยจ้ะเน่า เน่าหมดเลย กระดาษด่างยุบยายพินก็เลย เขาล่มเกินนะจากต้นใหญ่ๆอะหดเหลือต้นเท่านี้เอง เป็นเผือกเป็นอะไรหมดเลยยายพินก็เลยรื้อเอาออกไปไว้ข้างนอก แดดเกินไปก็ไม่ดีแล้ววันนี้จะมาขุดอันนี้ออกอีกต้นหนึ่งกระดาษด่างต้นเนี้ย เพราะว่ามันล่มเกินแล้วมันไม่ได้แสงแล้วมัน ไม่ให้ไข่จ้ะ ถ้าล่มเกินแล้วไม่ให้ไข่ ไม่ให้ไข่เพราะว่าพาทำให้รากเน่าอีกนะจ๊ะการเลี้ยงต้นไม้อะแสงเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก อันนี้ต้องมาขุดออกต้นนี้หนึ่งต้น แล้วก็ออดิบด่างอีกหนึ่งต้น อันนี้ต้นไม้ อันนี้บอนสีที่เอามาไว้ตากแดดไว้ให้ให้ให้ออกออกขวัก ถ้าไม่ตากแดดถ้าเอาไว้ในร่มเลยเขาก็เอาไว้ในตู้ไว้ในร่มเลยเขาก็ไม่โตจ้ะ ไม่โตเพราะว่าแล้วก็ซีดอะไรก็ไม่อะไรพอเอาออกแดดปุ๊บดูสีเนี่ยสดใสมากเลย เอามาตากแดดให้เขาทรมานแล้วเขาจะได้ออกดอกจ้ะ เป็นดอกนะเห็นไหม พอมาไว้ข้างนอกเราก็ได้ดอกจ้ะ ถ้าเราไม่ยอมมาเขาออกข้างนอกเลี้ยงเขาเป็นคุณหนูอยู่ในตู้เขาก็เป็นคุณหนูอยู่อย่างนั้นนะไม่อยากจะเป็นอะไรเป็นอะไรสักทีนึง แต่ถ้าเกิดว่าตู้ใหญ่ๆเราเลี้ยงความห่างได้อะขนาดระยะได้อะมันก็ไม่มีปัญหานี่ตู้เรามีน้อยเราก็แออัดยัดเยียดอะ พอแออัดยัดเยียดปุ๊บไม้ก็ไม่โต ได้แต่ยืดยืดยืดแต่แบบว่า มันไม่มีดอกมีอะไรอะจ้ะเดี๋ยวพาไปดู พาไปคุยเรื่อยเฉยแล้วเนี่ยจากโชคเก้าชั้นมานะเนี่ย ก็วันก็ชมอยู่แต่ในสวนเนี่ยถามว่าไปไหนไหมไม่ไปหรอก นี่ไม้ที่รักๆก็เอามาใส่ไว้ในเนี้ย รักต้นไหนก็เอามาใส่รักต้นไหนก็เอามาใส่ใส่จนแน่นไปหมดแล้วจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ใครสนใจอยากได้อะไรก็ทักมาแบ่งปันไปมั่งนะยายพินได้มีตังค์ซื้ออุปกรณ์มาทำตู้มั่งอะไรมั่งขยับขยายไปเนาะ ได้เวลาล้างตู้แล้วตู้เปื้อน ป้าผู้ช่วยวันนี้ป้าผู้ช่วยมาหาสั่งป้าผู้ช่วยหยุดไปสองอาทิตย์และไม่มีตังค์จ่ายวันนี้ป้าผู้ช่วยคิดถึงเอาไข่มาให้ไข่เค็มมาให้บอกเป็นห่วงยายพินยายพินอยู่ยังไง เขารู้ว่ายายพินชอบกินไข่เค็มไงกินข้าวต้มอ่ะ บางทีอยู่คนเดียวกลางวันทีไม่ได้กินข้าวนะยายพินจะขี้เกียจกินก็ไม่กินไง ป้าแกก็เลยเอาไข่มาให้แกบอกยายพินจะได้ต้มข้าวต้มกินกลางวัน แกก็รักป้าไอ้ยายพินก็รักป้าป้าก็รักยายพินนะ อยู่ด้วยกันมาปีกว่าๆ ป้าซื้อทองได้สองสลึงอะแล้วก็ทำอะไรแต่อะไร ทำห้อง ทำหลังคาทำอะไรได้นะแกบอกแกอยู่กับยายพินแล้วแกมีรายได้ทุกวันอะ แต่พอป้าไม่อยู่ยายพินก็ทำกับป้ายายพินยังไม่มีอะไรเลย ซื้อต้นไม้หมด ป้าก็บ่นนะ คุยทำไมเนี่ยใครสนใจก็ทักมานะจ๊ะเนี่ย อันนี้อีพีมาเบิลนะ อีพีมาเบิลเท่าไหร่ดีเนี่ย เอาไปแบ่งขายซะดีมั้ง เอาใครไปเที่ยวละ แถวบ้านยายพินถ้ามีตั๋วไปเที่ยวเขาจะเปิดดนตรีนำทางไปให้จ้ะ ใครสนใจทักมานะจ๊ะไอเนี่ย ชุด ไอชุดอะไรล่ะชุดปันสุกตะกร้าปันสุกกับลูกไม้ด่างๆอย่างเงี้ยยายพินเพาะเองอะดูลายเนี่ย สวยๆอย่างเงี้ยลูกไม้สวยๆอย่างเงี้ยทักมาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวยายพินจบคลิปก่อนเดี๋ยวควางซิใครไปทัวร์ ไปเที่ยวที่แดนไกล สวัสดีนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าขอบคุณมากจ้ะที่ติดตามยายพินจ้ะ